สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ งานเกษตรแฟร์ ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นงานยิ่งใหญ่มากๆ ประกวดควายระดับประเทศเลยนะครับ วันนี้ควายมาเยอะมาก เสียงวันนี้ไม่ค่อย ดีนะครับ เป็นหวัดนะครับ นี่ ควายตัวใหญ่มากท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาชมนะครับ วันนี้ควายที่จะนำมาประกวดในงานวันนี้นะครับ มีแต่ควายสวยๆทั้งนั้นเลยเป็นงานยิ่งใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ นู่น นี่ครับควายเผือกครับ ลุกมาแล้ว เข้าใกล้ไม่ได้เดี๋ยวกลัวมันชน
มัสยา
ชื่ออะไรนะครับเนี่ย
มัสยาค่ะ
มัสยาจากฟาร์มอะไรครับ
ค่ะ จากเมตตาฟาร์มค่ะ
เมตตาฟาร์มอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ อำเภอคำม่วง บ้านเนินยางตำบลเนินยาง
อ๋อ คำม่วงเราเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
คำม่วงที่บุญบั้งไฟเนี่ยนะ
ใช่คำม่วงบ้านโพนนี่
อ๋อครับ
ก่อนถึงบ้านโพน8 โล
โอ้ครับ อันนี้ชื่อมัสยา
ค่ะ เป็นลูกของแก้วฟ้า
อ๋อครับ ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาเหรอคะ
ครับ
ไม่รู้อะค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ไม่ได้ตีราคาใช่ไหมอ๋อครับตัวนั้นล่ะครับ
<laughs> ไม่ได้ตีราคาใช่ ตัวนั้นลูกของ
ชื่ออะไร
อะไรวะ ทองตีนโต
เนี่ยตัวเนี้ย
นั่นพี่เขาเผือกนะพี่เขา
อ๋อพี่เป็นเผือก
ค่ะ
น้อง
พี่เขาพ่อแก้วฟ้าอันนี้น้องชายเขา
อ๋อ อ๋อน้องนี่ผิวจะไม่ออกดำแล้วก็
แม่เดียวกัน
ไม่ออกเผือกเนาะ
ไม่ ไม่แม่เขาดำนะ
อ๋อแม่ดำเหรอครับ
แม่ดำค่ะ แล้วก็อันนี้ลูกของทองตีนโต
อืมครับตัวนี้ล่ะตัวใหญ่ๆนะ
ตัวใหญ่นี่พ่อเขาเจ้าซัน
มาด้วยกันไหม
มาค่ะ แต่อยู่คนละฟาร์มฟาร์มพี่ฟาร์มน้องกัน
อ๋อ อ๋อครับผม
อันนี้ลูกเจ้าซัน
นำมาประกวดเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะประกวดหมดเลย
อืม ครับประกวดหมดเลย
ส่วนนั้นก็ลูกของยิ่งใหญ่
อืม นี่ลูกของยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ตัวนู้น
ครับ
ปีครึ่ง
อืม
อันนี้มัสยานั่นลูกเขานะตัวเผือก
อ๋อมัสยานี่มีลูกแล้ว
มีลูกแล้วค่ะในท้องก็ลูกตัวที่สอง
อ๋อในท้องมีด้วยตัวที่สองนั่นก็คือลูกตัวแรก
มีด้วย ใช่ค่ะลูกตัวแรกใช่
นอนอยู่นั่นใช่ไหมครับอืม
นางได้ลูกแล้ว
มีแต่ควายตัวงามๆนะครับท่านผู้ชมดู กำลังเดินทางมาเรื่อยๆนี่ ควายมีแต่ตัวใหญ่ๆสวยๆนี่อยู่ในรถนู่นก็มี มาเรื่อยๆนะครับ อันนั้นเป็นควายเผือกใหญ่เลยเต็มรถเลยครับ อยู่ในรถคันนี้ก็มี นี่ คันตัวนู้น ตัวนั้นดำนั่น ตัวนี้นี่เป็นควายจากไหนครับนี่
มาจากมหาสารคามครับ
มหาสารคาม
อำเภอกันทรวิชัย
อำเภอกันทรวิชัย
กล่องสยาม
ฟาร์มอะไรครับเนี่ย
นะ
ฟาร์มอะไร
ฟาร์มโมทนาสาธุ
หัวโมทนาสาธุ
มันมีปานดำด้วย
ชื่ออะไรครับควายตัวนี้
ก้องสยามครับผม
ก้องสยามเป็นตัวผู้เหรอครับ
ครับ ตัวผู้ครับ
อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
อายุ6 ปีครับผม
6 ปี
เราเปลี่ยน
เป็นพ่อพันธุ์เหรอครับ
ครับเป็นพ่อพันธุ์
รับผสมพันธุ์ทั่วประเทศ
ครับผม
อยู่บ้าน
มันก็ใหญ่ไปอยู่เนี่ยไปใหญ่อยู่ไสก่อน
โอ้ ใกล้กันทละแหม่
ไปอยู่กันนั่นละ
เอออยู่ใกล้กันประมาณ 6-7 กิโลนะห่างกัน
โอ
บ่
้
เออ
เพราะว่าข่อย
คือสิติดแล้วล่ะเนี่ย
กินหัวอาหารนะครับเนี่ย
เมื่อหันออกหมดทุกตัวเลย
โอ
ซึ่งมัน้ออกหมดทุกตัวแล้ว
กินหัวอาหาร
กำลังได้ 3 เดือน4 เดือนนี่แหละ
ต้องมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เออ
มันเลยสองรอบสามรอบ
มาอยู่น้ำเพิ่นใหญ่กว่าเก่าเลย
อันนี้เอามาประกวดเหรอครับเนี่ย
เอามาโชว์ครับผม
เอามาโชว์อ๋อไม่ได้ประกวด
พรุ่งนี้
เจ้าของใหม่มันมาแล้วบ่
เอามาโชว์
เกิดว่าหันมาหลักมันแก่มาก
อันนี้ไม่ได้ประกวดนะครับเอามาโชว์
มันจะดูคนมากแล้วว่าอยู่น้ำผมก่อนได้ว่าสั่น
ก้องสยาม
ก็เลยไปอยู่น้ำเพิ่น
จังว่าบ้าน
พอเรา ขึ้นยากว่าติดบ่เนาะมึง อย่าบ่ติดเด้อ
มันเปลี่ยนเจ้าของแล้วที่เขาว่า
ข้านคนไป นั่น
กล้องสยามครับ
แต่บางคนด้วย
ครับกล้องสยาม
เอาไปเลี้ยงบางคนไปเอามาบางทีก็ไปเอามา
อันนี้กินหัวอาหารเหรอครับนี่
ครับกินหัวอาหารครับผม
ได้ควายไม่ติดเนี่ยพอเปลี่ยนเจ้าของใหม่ก็ติด
เอาลองลุกโชว์หน่อยครับ
บ่ผมเสื่องแล้วเพิ่นก็ขายไหมผมก็เสื่อง
เออนั่นแหละ
ดูลอง
ผมไปเสื่องแล้วผมก็เลยยานบ่ติดบาดนี้
ฟาร์มโมทนาสาธุครับ
แต่มันติดแล้วล่ะ เออ
ดูเขาจะลุก
ผมไปเสื่องมันตัวสุดท้ายบ่ที่เพิ่นสิ
จะเป็นหมูแล้วเนี่ยครับ
ลูกในลูก
โอ
ลูกมันบ่ธรรมดาดอก้สร้าง
้ลุกแล ว นี่ลุกแล้วครับโอ
สร้างน้อย
้ นี่ดู
ตอนวันเพิ่นประกวดมื้อนี้เพิ่นมาเฉย
พี่หันหาพี่เร็ว
ประกวดวันนี้ประกวด
หันหน้ามาทางนี้หน่อย
ประกวดภายในประกวดบ่าย
มื้ออื่นเขาจังสิมี
ประกวดท้องถิ่น
ต่างจังหวัดมานำ
วันนี้ประกวดภายในอย่างเดียวประกวด ในเขตกาฬสินธุ์
เพื่อดอนหายากได้ไง
ตัวใหญ่
สัมผัสหน่อยสัมผัสหน่อย
ครับผม
6 ปี อายุ6 ปีนะครับ
สีกับโอ้เพิ่นนี่เขาเป็นไป
ฟังเลย
แต่ เจ้าต้องทาย
ไม่ใหญ่ก็เขาหลาย
นี่ ดื่มน้ำ
ไปอยู่น้ำเพิ่น
อ้าว
เนี่ยแหละเฮ็ดเนี่ยแหละ
คว่ำแล้ว
น้ำถือว่าพัดลมหมุนเนาะ
กินหัวอาหาร
อยู่หันออก
ควายกินหัวอาหาร อ้วนมาก
สุด
ขายเยอะตัวแล้ว
ผมมัน
10 นิ้วเหรอ โอ้สุดนิ้ว
ได้อยู่ดอกประมาณ ตันเท่าใด
กล้องสยามนะครับ
ตัน
อายุ6 ปี
รถเดียงคนแล้ว
กล้องสยามนะครับ
จักปีแล้ว
6 ปีครับผม
มีปานดำด้วยนะครับ มีหอยปานดำ ตัวใหญ่มากเลยนะครับอายุ6 ปีครับ จาก มหาสารคามอำเภอกันทรวิชัย ดูควายตัวนี้นะครับเหมือนกระทิงเลย ดูหัว สวยงามมากนะครับ ทางโน้นเป็นควายเผือก เดี๋ยวจะพาชมนะครับ เต็นท์ยังว่างเพราะว่าวันนี้นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นควายที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ควายมาจากไสครับนี่
ควายมาจากกำมะลาไสครับผม
อ๋อนี่จากกำมะลาไส
ครับผม
เอามาประกวดบ่ครับนี่
ครับผม
ประกวด จักปีแล้วครับนี่
2 ปีครับผม
2 ปี ซื้ออย่างนอกครับ
ยกสยามครับผม
ยกสยาม
ลูกดาวสยามครับ
ลูกดาวสยาม
ไทยลอยตัวนี้ไทยลอย เขาก็ซื้อก็แต่มันงามพอแต่มัน
ตาแม่ตาใสแป๋วเลยตาสวยมาก2 ปีมาประกวดครั้งแรกบ่ครับนี่
กับมาครั้งที่สองครับ
เคยได้รางวัลหรือไป
บ่ครับได้เขารอบ
อ๋อได้เขารอบ
รอบสมุดมาซื้อน้ำสายพอ
ครับ อันนี้ปีที่2บ่ครับเนี่ยมาประกวด
ครับผมครั้งที่สอง
ครั้งที่2สวยงามเลยท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชม อันนี้ควายมาจากไหนครับนี่ ควายนี้มาจากฟาร์มไหน
ห้วยเม็ก
ห้วยเม็ก ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ กี่ปีละ2 ปี 7 เดือนโหตัวโตมากเลย
หัวมันที่พวกเลยเนาะ
ฟาร์มจากห้วยเม็ก
ช่วงหัวผมก็ไว้ผม63เนาะ ป่า อยู่ยังไง ที่ผมไม่แน่นอนเพื่อน นี่ยังไงครับ
มีชื่อไหมครับ ชื่ออะไร
ชื่อกะปิครับ
ชื่ออะไรนะ
กะปิ
กะปิ
ครับผม
อ๋อชื่อกะปิ อันนั้นเป็นลูกเขาเหรอครับ
ไม่ครับ ไปซื้อมา
อ๋อไปซื้อมาอีก มีลูกหรือยังเนี่ย
ยังครับ
อ๋อได้ผสมพันธุ์ได้หรือยัง ผสมแล้ว กะปินะครับ จากห้วยเม็ก ตัวใหญ่มากครับ เอามาประกวดเหรอครับนี่ อันนี้ประกวด อันนี้ตัวเมีย ทางนี้เป็นควายแคระนะครับนี่ควายแคระตัวเมีย
แม่นี่มีตัวเดียวนี่แหละ
นี่ครับชอตัวนี้เลยนี่ชอตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็เป็นสูง160กว่าแล้วหมูไปหมูไว้เลย
อันนี้เป็นควายแคระนะครับนี่ตัวเมีย จูงมาอีกหนึ่งคอก นี่เป็นตัวเมียนะครับ โอ้อันนี้ตัวเมียล้วนๆเลย เจ้ากะปิ